ครับในช่วงวันหยุดนะครับวันที่ 9 ที่ 10 11 ธันวาคมนะครับ กระผมหนุ่มเสือก็ได้มีโอกาสพาลูกค้านะครับลูกทัวร์ นะฮะมาเที่ยวที่เขาค้อนะครับทริป 3 วัน 2 คืนนะครับนะ ก็ทั้งหมด 3 ท่านด้วยกันนะครับก็เป็น คนไทยแล้วก็คนที่ยืนกลางก็คือชาว จีนนะครับเป็นเพื่อนเขานะครับนะพูดภาษาไทยไม่ได้นะครับแต่รู้สึกว่าเป็นเพื่อนของ ลูกค้าของคนไทยเนี่ย แปลเป็นภาษาจีนได้นะครับให้ ชาวจีนให้เพื่อนได้รับทราบกันนะครับ แล้วก็พาขึ้นมาเที่ยวชมที่แหล่งท่องเที่ยว ทางประวัติศาสตร์นะครับของเขาค้อนะครับซึ่ง ฐาน ยิงสนับสนุนนะครับ หรือ บนเนินซึ่งสูงนะครับที่อนุสาวรีย์ผู้เสียสละเขาค้อนะครับ นะก็เป็นที่น่าชื่นชอบนะครับของนักท่องเที่ยวเลยนะฮะ ทุกครั้งนะครับเที่ยวก็รู้สึกว่าเที่ยวเฉพาะ แหล่งท่องเที่ยวใหม่ๆสวนดอกไม้นะครับอะไรต่างๆประมาณนั้นซึ่ง กำเนิดเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วแล้วก็ มากมายนะครับแถวเขาค้อนะครับ นะก็เป็นแหล่ง ท่องเที่ยวนะครับที่สวยงามของจังหวัดเพชรบูรณ์ในระดับต้นๆของประเทศเลยนะครับคล้ายกับภูทับเบิกนะนี่ก็บริเวณฐาน ยิงสนับสนุนหรือว่า เนินเขา ของทหารที่ดูแลอยู่นะครับก็จะมีซากเฮลิคอปเตอร์ซากปืนใหญ่นะครับ นี่ก็ซากปืนใหญ่นะครับ ของฝ่ายรัฐบาลนะครับที่ชำรุดเสียหาย ช่วงระหว่าง สงครามนะครับ รบกับพรรคคอมมิวนิสต์อันนี้ก็ปืนใหญ่นะครับ105นะครับประมาณนั้นนะครับ นะเนี่ย105นะครับ ก็ยิงจากฐานยิงตรงนี้นะครับสนับสนุน ทหารที่สู้รบอยู่ที่พื้นที่เขาค้อ ในช่วงยุทธการผาเมืองเผด็จศึกนะครับที่ท้ายๆเหตุการณ์นะครับแต่ก็สู้รบอยู่ ก่อนหน้านั้นแล้วครับตั้งแต่ 2511 นะครับมา จนถึง 2525 นะครับ นะ พื้นที่เขาค้อกับภูหินร่องกล้าก็ ลักษณะเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นปืนของพรรคคอมมิวนิสต์นะครับ
นี่ก็เป็นปืนกลจาน
ชนิดนี้ก็คือปืนกลจาน ที่เห็นเป็นจานเลยนะครับแล้วก็ประกอบด้วยเซกาเซ่อาก้านะครับ
จรวด RPG มีปืนแก๊ปด้วย
เซกาเซ่อาก้านะครับที่ยึดได้หรือ ส่วนมากที่เขาค้อยึดได้นะครับแล้วก็นำมา
สะท้อนถอยหลัง
โชว์ไว้ตรงนี้อันนี้ ปืนไร้แรงสะท้อนถอยหลังนะครับหรือปลสนั่นเองนะครับ
ค +10
แล้วก็มีชุดเครื่องแบบของทหาร ฝ่ายรัฐบาลนะครับที่เสียชีวิตนะครับแล้วก็ภาพข้างบนด้วยนะครับ
ยุทธการผาเมืองเผด็จศึก เปิดที่นี่ถึงสามครั้งด้วยกัน
ก็ นักเที่ยวก็เป็นที่ชื่นชอบกันนะครับ
3 รอบ เปิดรอบแรกยังไม่สามารถยึดได้ก็เปิดซ่อม
ก็คงจะมีมากกว่านี้นะครับมีมากกว่านี้นะครับอันนี้เป็นหุ่นทหารนะครับจำลองนะครับ
2 รอบ
นะ เจ้าที่ฝ่ายคำนวณบ้างอะไรต่างๆการยิงปืนใหญ่ยิงสนับสนุนนะครับ นะตรงนี้แล้วก็มีหัวกระสุนปืนใหญ่ที่ใช้การไม่ได้ นะครับและไม่ต้องกลัวว่าจะระเบิดนะครับ เจ้าที่เขาดูแลไว้เป็นอย่างดีแล้วนะครับ ทำไม่ให้ระเบิดได้นะครับ
นี่แหละ แอน
อันนี้ก็เป็นเครื่องบินรุ่นแอน19เครื่องบินปีกนะครับนะเครื่องบินปีก
19 รุ่นเนี้ย
นะครับที่ปลดระวางแล้วนะครับแล้วก็นำมา โชว์ประดิษฐานไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้หนุ่มเสือนะครับช่วงเป็นทหารก็เคย ใช้บริการนะครับนะให้ชี้ทางให้นะครับมาชี้เป้าให้ นะฮะแล้วก็ ในฉายาของ เครื่องบินแอน19รุ่นนี้นะครับ ในช่วงนั้นทหารเรียกกันอย่างติดปากเลยว่า ไอ้ปากหมาว่าอย่างนั้นนะครับ <laughs> ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับไหนๆ พูดตรงนี้ก็ขออธิบายต่อเลยนะครับเพื่อจะได้เข้าใจนะครับ คือในยุคนั้นนะครับ เครื่องบินแอน19รุ่นนี้นะครับ ทหารยุคนั้น ได้รับฉายาว่าไอ้ปากหมาก็คือ สมรภูมิที่เขาค้อนะครับนายทหารท่านหนึ่งครับที่เป็นวิทยากรผมนะครับผมจำชื่อของท่านไม่ได้นะครับเป็นผู้ฝึกผมนะครับได้เล่าให้ผมฟังนะครับในห้องเรียนเลยนะครับ ช่วงบ่ายนะครับนะผมฝึกนทรอยู่นะครับก็ในช่วงห่วงหนึ่งนะฮะนายทหารท่านนี้นะครับท่านเป็นผู้ฝึกนะครับก็มา เล่า เรื่องนี้ให้ผมฟังนะครับก็คือ สมรภูมิที่เขาค้อนะครับทหารฝ่ายรัฐบาลเราเนี่ยเข้าตีพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ย นะฮะก็มีการสู้รบกันอย่างหนักหน่วงแต่ทีนี้ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับที่ทหารฝ่ายรัฐบาลเรานะครับ แตกกระเจิงกันนะครับจับกลุ่มกันไม่ได้นะครับ นะเพราะว่าการต่อสู้นั้นดุเดือดมากนะครับ แล้วก็ได้มีทหารทั้ง11นายนะครับ เดินเท้านะครับออกจากพื้นที่เพื่อไปสู่พื้นที่ปลอดภัยหรือไปสมทบพรรคพวกนะครับ นะแล้วก็ไม่มีวิทยุนะครับพอได้แตกออกจาก กลุ่มใหญ่ไปนะครับ ทีนี้เครื่องบินแอน19รุ่นนี้ตัวนี้นะครับก็ได้ขึ้นบินตรวจการนะครับ บินตรวจการครับพบทหาร11นายกำลังเดินลงไปลำห้วยว่าอย่างนั้นนะมุ่งหน้าไปจึงได้นำมีเครื่องขยายเสียงติดอยู่ที่เครื่องนะครับที่ใช้ประกาศนะฮะ ในช่วงนั้นนะครับ ประกาศให้มอบตัวบ้างแล้วก็โปรยใบปลิวบ้างอะไรต่างๆนะครับ ก็ยังมีเครื่องติดเครื่องขยายเสียง อยู่ที่เครื่องบินลำนี้อยู่นะครับ ก็ได้ทำการประกาศนะครับ ให้ทหารนะครับที่11 นายนะครับที่กำลังเดินอยู่ตามลำห้วยเนี่ย นะครับว่า ถูกแล้วให้ทหารทั้ง 11 นาย เดินตามลำห้วยลงไปเรื่อยๆ อีก ไม่เกิน 5 กิโลจะถึงหมู่บ้าน ประมาณนี้นะครับ คำประกาศนะครับตามที่นายทหารได้ เล่าให้ผมฟังนะครับให้นักเรียนฟัง นะฮะ ก็เลย ไม่มีเฉพาะทหารได้ยินนะครับ ทางพรรคคอมมิวนิสต์ทหารของพรรคคอมมิวนิสต์ก็ได้ยินนะครับ จึง ไปดักซุ่มยิงทหารทั้ง 11 นาย เสียชีวิตทั้งหมดนะครับ ดังนั้นก็เลย เครื่องบิน รุ่นนี้นะครับN19 เนี่ยก็ได้รับฉายาจากทางทหารว่าเรียกกันว่า ไอ้ปากหมานะครับ ตั้งแต่ บัดนั้นมาเลยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งนายทหารท่านเล่าแบบนี้แต่ก็เรียกจริงๆนะครับ ผมได้ยินกับหูเลยว่าไอ้ปากหมา ไปตรวจการอีกแล้วไอ้ปากหมาบินแล้วไอ้ปากหมากำลังขึ้นอะไรต่างๆประมาณนี้นะครับเพราะว่าฐานบินอยู่ที่ หล่มสักนะครับ ก็เลยมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกันนะครับ นะก็ขอขอบคุณครับเดี๋ยวทริปหน้าพบกันใหม่ นะฮะทริปนี้สวัสดีครับ